พระเอกดังใจถึงพร้อมทุ่มเงินซื้อหลังลิซ่าทำสิ่งนี้ราคาพุ่งค่ะ หลายคนฮือฮาจับตากระแสบูบูราคาพุ่ง เมื่อลิซ่าและลิสามโนบาลได้โพสต์ภาพคู่อยู่กับกล่องอาร์ตทอยลาบูบูโดยรุ่นที่ลิซ่าซื้อถือว่าในชื่อ The Monster Exciting มาลาคอน ในขณะที่มาริโอเมาเลอร์หนึ่งในคนที่ชอบสะสมก็ได้ออกมาเปิดใจบอกว่า ตนเป็นคนที่ชอบงานป๊อปอาร์ตอยู่แล้ว ชื่นชอบลาบูบูมาตั้งแต่แรกๆ ส่วนใหญ่ตนจะซื้อเก็บสะสมไม่ได้เอามาขาย ในตอนนี้ยังไม่ครบตามหาอยู่ตลอด หลังจากที่น้องลิซ่าถือถามว่าสู้ราคาไหม ถ้าชอบก็ต้องโดนของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความพอใจ ซึ่งตนก็ชอบอยู่แล้วและสะสมอยู่แล้วด้วยค่ะ